พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาค2เล่มที่2ตอน เดินทางออกนอกด่าน เห็นใกล้เดือนสี่แล้วต้นหญ้าบนทุ่งหญ้าเจริญงอกงาม แม่น้ำกว้างหลายวาสายหนึ่งไหลหลั่งผ่านไปคล้ายสายคาดสีเงินเส้นหนึ่งบนทุ่งหญ้าสีเขียวเนินเขาที่ห่างไปงอกเงยด้วยต้นไม้ ท้องฟ้าสีครามใส เมฆขาวคล้อยลอยต่ำลงมา ราวกับว่าพอปีนขึ้นเขาไปก็แตะสัมผัสถูกได้กวางผากระต่ายไก่ป่าทั้งหลายถูกรบกวนจากขบวนคนและหมา จนวิ่งเตลิดออกจากพงหญ้า ไพร่พลที่เดินทางไกลฉวยโอกาสที่ผู้บังคับบัญชาไม่ทันสังเกต หนาวคันธนูยิงลูกศรออกไป ขอเพียงยิงถูกสัตว์ป่าจะวิ่งไปเก็บมาเพื่อนพ้องทั้งหลายก็ช่วยปิดบังให้กับมันทุกคนมีสีหน้าลิงโลดยินดีหมายความว่ามื้อต่อไปจะได้อิ่มหนำสำราญแล้ว ที่ทับกลางม้าสีพุทราแดงสี่ตัวลากเทียมรถแกนกว้างล้อใหญ่คันหนึ่งออกเดินทางบนแอกที่พาดหลังม้าเทียมรถปักไม้ราวผูกธงสัญลักษณ์ไว้เขียนข้อความ จงตู่แดนเหลียวตง ยังมีธงสัญลักษณ์อีกผืนหนึ่งเขียนว่าฝูกัวกงหยางคนขับรถมีรูปกายกำยำสวมหมวกใบใหญ่บังแดดไว้มือถือแส้ยาวส่วนปลายหุ้มหนังงูแต่หาได้เร่งม้าไม่เพียงปล่อยให้พวกมันวิ่งเหยาะย่างก็ตามขบวนทัพจนทันภายในรถที่กว้างขวางสบายเสี่ยสินนั่งบนเบาะนุ่มนิ่มม่านรถม้วนขึ้นมาครึ่งหนึ่งให้แสงอาทิตย์สาดลอดเข้ามาแต่ไม่ถึงกับแสบเคืองตาบนโต๊ะจัดวางม้วนบันทึกหลายม้วนเสี่ยสินคลี่ม้วนบันทึกม้วนหนึ่งอ่านดู ดูอยู่ครู่หนึ่งครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งพอได้คิดอันใด เสี่ยสินกำลังเพิ่มเติมความรู้ของแดนเหลียวตง มันทราบเรื่องราวแดนเหลียวตงต้นราชวงศ์หมิงอย่างจำกัดมันทราบว่ากำลังที่มันยกมาสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้โดยง่ายดายแต่ว่ามันคิดบรรลุภารกิจที่ฮ่องเต้เจ้าชีวิตมอบหมายให้จากนั้นเดินทางกลับนครหลวงอย่างสมเกียรติ คราครั้งนี้หยงเล่อฮ่องเต้เพียงมีพระประสงค์ให้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่เสี่ยสินไม่เพียงนึกถึงแต่เฉพาะหน้าทั้งยังมองการไกลกว่านี้เสี่ยสินเห็นว่าการเดินทางมายังแดนเหลียวตงครั้งนี้เป็นโอกาสประการหนึ่ง ตอนนี้ต้าหมิงตั้งประเทศไม่นาน เพียงปกครองแดนเหลียวตงระยะเวลาหนึ่งหากยึดถือแดนเหลียวตงเป็นหน่ออ่อน มาดว่าสามารถใส่ปุ๋ยรดน้ำและตัดแต่ง แดนเหลียวตงจะไม่ใช่แดนเหลียวตงในประวัติศาสตร์ ต้าหมิงก็จะถือครองแดนเหลียวตงอย่างยาวนาน ไม่ว่าวัตถุธาตุใดล้วนไม่จีรังยั่งยืนนานต้าหมิงก็ไม่รอดพ้นจากขั้นตอนของการเกิดแก่เจ็บตาย ผลที่ดีที่สุดคือให้ชนเผ่าที่อาศัยอยู่สามารถสลับสับเปลี่ยนเข้าแทนที่ ขอเพียงอนาคตของแดนเหลียวตงไม่ได้จบสิ้นลงในน้ำมือคนป่าเถื่อนกลุ่มหนึ่งก็ถือเป็นบุญกุศลของอารยธรรมหัวเซี่ยซึ่งเป็นชื่อประเทศจีนสมัยโบราณแล้ว ตัวรถพันเกิดการสั่นสะเทือน พู่กันร่วงลงจากแคร่ บนโต๊ะก็แปดเปื้อนด้วยหมึกหลายจุดเสี่ยสินหยิบพู่กันเสียบกลับไปในแคร่พู่กัน ปิดม้วนบันทึกแล้วดึงม่านรถขึ้น ภายในรถจึงสว่างเจิดจ้าขึ้นมาเสี่ยสินมองออกไปเห็นซ้ายขวาของรถล้วนเป็นองครักษ์ร่างกำยำนั่งอยู่บนหลังม้าสูงใหญ่ เมื่อมองต่อไปเป็นเทือกเขาแถบหนึ่ง บนเนินมีป่าโปร่งแถบหนึ่งที่เชิงเนินปรากฏลำธารสายหนึ่ง บนพื้นที่หินกรวดเพิ่มขึ้นมีหน้าเล่ารถม้าจึงเกิดการกระทบกระเทือน เสี่ยสินระบายลมจากปากคำหนึ่งคลุ่นคิดขึ้น คาดว่าใกล้ถึงเมืองเหลียวหยางแล้วตลอดรายทางพบเห็นหมู่บ้านไม่กี่หลัง ทั้งแทบไม่มีผู้คนสัญจร เป็นสถานที่ที่เปี่ยวร้างจริงๆที่นอกเมืองเหลียวหยางสองฟากข้างทางถากถางพื้นดินแถบหนึ่ง เป็นที่ซึ่งจัดสรรให้กับไพร่พลทหารพื้นที่ไม่ใหญ่นัก ใช้ทำไร่ไถนาส่วนใหญ่เพาะปลูกพืชผักอาหารแต่ยังไม่อาจตอบสนองความต้องการของไพร่พลที่ประจำการยังต้องพึ่งพาจากในด่าน เพื่อสะดวกกับรถขนถ่ายอาหารผืนดินทั้งสองฝั่งจึงอยู่ห่างจากทางหลวงยามนี้บนพื้นที่ว่างแถบนี้ยืนเต็มไปด้วยไพร่พลชุดเกราะใหม่เอี่ยมเริ่มจากนอกเมือง10 ลี้ ทอดยาวมาถึงสำนักบัญชาการภายในเมือง ทั้งในและนอกประตูเมืองก็ทำความสะอาดเก็บกวาดมูลม้ามูลวัวไปแม้แต่ชาวบ้านซึ่งความจริงเข้าออกไม่มากนักก็ถูกไล่ให้ไปใช้ประตูเมืองอื่นจะอย่างไรตัวเมืองนี้ไม่ใหญ่นักชาวบ้านอ้อมทางเป็นระยะทางหลายลี้ไม่นับเป็นอย่างไรไพร่พลที่ยืนรอต้อนรับใต้เท้ากัวกงอยู่สองฟากข้างล้วนผ่านการฝึกมาอย่างเข้มงวดพวกมันยืนหยัดกับที่ภายใต้ธงทิวพัดพลิ้วพวกมันยืนเป็นเวลาเกือบหนึ่งชั่วยามร่างยังคงตั้งตรงดุจขอนไม้ ทัพม้าที่ถูกส่งออกไปต้อนรับใต้เท้ากัวกงล่วงหน้าไปร้อยลี้แล้วรอจนรับตัวฝูกัวกงได้จะส่งทัพม้ากลับมารายงานตำแหน่งของใต้เท้ากัวกงโดยไม่ขาดสายการจัดการปรับพื้นดินเหลืองราดน้ำทำความสะอาดท้องถนนล่วงหน้าไปรอรับร้อยลี้เช่นกันไม่ต่างกับถวายการต้อนรับฮ่องเต้เจ้าชีวิตนับตั้งแต่สถาปนาราชวงศ์หมิงเป็นต้นมาเสี่ยสินเป็นขุนนางนครหลวงคนแรกที่เดินทางมาถึงเมืองเหลียวหยาง หากไม่เตรียมการเช่นนี้ขุนนางในเมืองเหลียวหยางก็ไม่ทราบว่าจะต้อนรับอย่างไร มิหนำซ้ำตำแหน่งจงตูมีอำนาจมาก นอกจากแม่ทัพระดับสูงของสำนักบัญชาการไม่กี่คนแล้ว จงตูสามารถตัดสินใจฆ่าฟันแม่ทัพระดับรองลงไปและจงตูท่านนี้ยังมีบรรดาศักดิ์เป็นกัวกงไหนเลยไม่สร้างความประหวั่นลนลานแก่ฮ่องเต้ท้องถิ่นที่ตั้งตนเป็นใหญ่บนพื้นที่ห่างไกลได้สำนักเหลียวตงตูสื่อปกครองฐานที่มั่น 25 แห่งนอกจากแม่ทัพบูที่ตั้งประจันกับชนเผ่าตาต้าที่แนวหน้าไม่กี่ท่านที่ไม่มาต้อนรับด้วยตนเองเพียงมอบหมายให้ผู้ช่วยมาแล้วผู้ดูแลฐานที่มั่นอื่นล้วนมากันพร้อมหน้ายามนี้นั่งจิบชารอคอยอยู่บนหอเหนือประตูเมืองแม่ทัพ20กว่าคนรวมตัวกันอยู่ในหอจนแออัดเบียดเสียดแม่ทัพเหล่านี้ยามปกติยากจะพบกันยามนี้ค่อยรวมตัวกันผู้ที่ถูกอัธยาศัยใจคอจึงสนทนากันจนอึกกระทึกวุ่นวาย ในจำนวนนี้มีผู้คนสองคนที่ปั้นหน้าเคร่งเครียดหนึ่งในสองนั่งอยู่ในตำแหน่งสูงเป็นผู้บัญชาการแดนเหลียวตงเซินยง เซินยงมีอายุ40เศษหน้าผากกว้างจมูกโด่งใต้คางไว้เคราสามแฉก เมื่อแต่งเครื่องแบบแม่ทัพจึงน่าเกรงขามยิ่ง แต่ว่ามันหน้าแปรเปลี่ยนกลับกลายไม่หยุดยั้งคล้ายมีความในใจอยู่เต็มอกอีกคนหนึ่งไม่แย้มไม่ยิ้มสวมเครื่องแบบกลางเก่ากลางใหม่ที่ข้างแก้มมีรอยแผลเป็นจากคมดาบเส้นหนึ่งทำให้เขาใบหน้ากลายเป็นดุร้ายคนผู้นี้มีอายุ40เศษ ไว้เครารกคลึ้มคิ้วดกหนาตาโปนโตวางมือบนหัวเข่าแน่วนิ่งไม่เคลื่อนไหวที่แท้เป็นผู้บัญชาการฐานที่มั่นซันว่านเว่ยซึ่งมีชื่อเต็มว่าเผยอีซื่อเถอม่อเออเซินยงคิดอ่านในใจเรื่องที่ชนเผ่าตาต้าโจมตีฐานที่มั่นซันว่านเว่ยถูกมันระงับเอาไว้มันอยู่ที่แดนเหลียวตงนานปี มีสมุนบริวารมากมายมั่นใจว่าสามารถสะกดเรื่องนี้ไว้แต่แล้วมีราชโองการมาว่า ฝูกัวกงหยางสวีได้รับตำแหน่งตั้งเป็นจงตูแดนเหลียวตงกำหนดเดินทางมาดูแลกิจการทางทหารที่นี้แต่เซินยงยังรู้สึกว่าผิดท่าถึงแม้ในราชโองการระบุว่านับตั้งแต่เจ้าหนิงอ๋องถูกย้ายไปในแผ่นดินจงหยวน ขุนนางทางเหนือ ก็มีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างมากคราครั้งนี้ฮ่องเต้จึงมอบหมายให้ขุนนางใหญ่มาตรวจชายแดนทำความเข้าใจกับสถานการณ์ทางด้านนี้แต่ฐานที่มั่นสันว่านเว่ยเพิ่งเกิดเรื่องราชสำนักจัดส่งกัวกงมาท่านหนึ่งออกจะประจวบเหมาะไปแล้วฟังว่ากัวกงผู้นี้เคยรับตำแหน่งผู้บัญชาการใหญ่5 มณฑลทั้งฆ่าผู้บัญชาการฐานที่มั่นนายหนึ่งคราครั้งนี้เกรงว่าเจตนาดีไม่มา เจตนาร้ายจึงหา เซินยงคลุ่นคิดในใจนึกหวั่นวิตกกว่าเดิมมันชำเลืองมองเธอม่อเอ๋อแวบหนึ่งตั้งใจว่าหลังจากต้อนรับฟูกัวกงจะไล่ให้เธอม่อเอ๋อกลับไปเจ้าผู้นี้ถูกตนเองสะกดห้ามไว้กล้าโกรธแค้นไม่กล้าบอกกล่าวคราครั้งนี้ราชสำนักส่งขุนนางใหญ่มาหากปล่อยให้มันกล่าววาจาต่อฟูกัวกงก็ย่ำแย่แล้วนึกถึงตอนนี้ปรากฏนายทหารยศเสี่ยวเซี่ยวนายหนึ่งรุดเข้าหอประสานมือรายงานว่าเรียนใต้เท้าตูซือผู้บัญชาการฟูกัวกงแหย่มาถึงนอกเมืองเหลียวหยาง10 ลี้ ภายในห้องเงียบกริบลงเซินยงพลันผุดลุกขึ้นกล่าวเสียงหนักๆว่าแม่ทัพทั้งหลายตามเราออกจากเมืองไปต้อนรับกัวกงเสียงเป่าหลอดเขาพลันดังขึ้นเหล่าแม่ทัพประจำฐานที่มั่นต่างๆทยอยลงจากหอยืนเรียงรายอยู่สองฟากข้างประตูเมืองเหล่าทัพม้ากับทหารราบก็ปลุกปลอบสมาธิรอคอยการมาของจงตูยศกัว กง เสี่ยสินนำกำลัง50,000ออกนอกด่าน ถึงแม้ว่าหากสำเร็จโทษเซินยงไม่แน่ว่าจะมีคนกล้าคัดค้านแต่แดนเหลียวตงเป็นที่มั่นสำคัญ หากดำเนินการผิดพลาดอาจเกิดผลสุดท้ายที่หนักหนาสาหัสขบวนเสี่ยสินประกอบด้วยม้าคึกคักไพร่พลเข้มแข็งยุทโธปกรณ์ก็เหนือกว่าเปรียบกับกำลังพลที่ตั้งแถวรอต้อนรับอยู่นอกเมืองเหลียวหยางโดยภาพรวมยังเหนือกว่ามากนัก แถวหน้าสุดเป็นนักรบในชุดเกราะหนักขี่ม้าสูงใหญ่ถัดมาเป็นขบวนทหารราบที่อยู่ในวินัยอย่างเคร่งครัดพอมาถึงหน้าประตูเมืองเหลียวหยางทัพใหญ่ก็หยุดชะงักแยกย้ายไปสองฟากข้างปรากฏรถม้าคันหนึ่งแล่นออกมารถม้าปล่อยผ้าม่านลง ที่หลังรถยังตามติดด้วยม้าอีก4ตัวมุ่งตรงมายังเบื้องหน้าเหล่าผู้บัญชาการฐานที่มั่นต่างๆคนขับรถค่อยๆเสียบแส้ม้าไว้หมุนตัวไปเลิกม่านรถขึ้นต่อจากนั้นเสี่ยสินก็สวมมงกุฎประดับมุกสวมเครื่องแบบลายกิเลนใส่รองเท้าเสวียจือพื้นดำส้นสีขาวก้มเอวก้าวลงจากรถในมือยังประคองราชโองการเหนือแพรเหลืองม้วนหนึ่งทั้งหมดแม้ทราบแต่แรกว่าฝูกัวกงท่านนี้หล่อเหลาเยาว์วัย รอจนเห็นรูปโฉมของมันยังอดตื่นเต้นสงสัยมิได้หวอกงท่านนี้อายุเยาว์จริงๆทั้งมีเขาใบหน้าที่คมคายเพียงพอกับการสร้างความลุ่มหลงแก่สตรีสูงศักดิ์บวกกับกุมอำนาจใหญ่มานานจึงก่อเป็นบุคลิกภาพที่น่าเกรงขาม คนในบริเวณพอพบหน้าล้วนมีความรู้สึกประการหนึ่งว่ากัวกงท่านนี้มิใช่ลูกหลานที่สืบทอดบรรดาศักดิ์จากบรรพบุรุษลักษณะท่าทางก็ตื่นตัวดูท่ายากที่จะรับมือได้เซินยงประวันล้นล้านกว่าเดิมรีบสืบเท้าออกไปหนึ่งก้าวประสานมือคารวะตามธรรมเนียมทหารร้องขานว่าผู้น้อยเซินยงพร้อมด้วยผู้บัญชาการฐานที่มั่นทั้ง25แห่งน้อมต้อนรับไต่เท้าจงตู เสี่ยสินเพ่งตาคมกล้า จ้องจับที่ใบหน้ามันคิดอ่านในใจมันคือเซินยงหรือกลับมีลักษณะอันล้ำเลิศนัก ยามนั้นหยุดยั้งยืนหยัดกล่าวเสียงกังวานว่า ฝ่าบาทมีราชโองการทั้งหมดคุกเข่ารับราชโองการ ซึ่งความจริงราชโองการเจ้าชีวิตไม่เข้าค่ายทหารคนในกองทัพเพียงแสดงความเคารพตามธรรมเนียมทหารเสี่ยสินกับระบุให้คุกเข่ารับราชโองการ เซินยง กับพวกต้องงงงันวูบ แต่ไม่กล้าแข็งขืนพากันคุกเข่าลงเสี่ยสินก็ล้วงราชโองการออกมาท่องอ่านด้วยเสียงอันดังราชโองการฉบับนี้ต่างกับราชโองการลับที่ยงเล่อฮ่องเต้ประทานแก่มันเป็นฮ่องเต้เจ้าชีวิตทรงทำตามคำขอร้องของมันจัดม้าเร็ว800ลี้ส่งมาใหม่ให้ในราชโองการเพียงแต่งตั้งมันเป็นจงตูแดนเหลียวตงเดินทางมาตรวจสอบมาตรการป้องกันทางชายแดน แต่หาได้เอ่ยถึงการสำเร็จโทษเซินยง และเลื่อนตำแหน่งให้กับเธอม่อเออไม่เสี่ยสินพออ่านราชโองการจบลง เหล่าแม่ทัพพากันร้องขานให้ฝ่าบาทมีพระชนมายุหมื่นปีแต่เสี่ยสินไม่บอกให้พวกมันลุกขึ้น หากจับจ้องมองเซินยงแล้วกล่าวว่าฝ่าบาทใช้สอยเรามายังให้สืบสาวเรื่องหนึ่งฟังว่าก่อนหน้านี้ชนเผ่าตาต้าโจมตีฐานที่มั่นซันว่านเว่ย ใช่มีเรื่องเช่นนี้หรือไม่เซินยงใจเต้นระทึกขึ้นมาครุ่นคิดขึ้นจงตูผู้นี้ถามถึงเรื่องนี้จริงๆกระทั่งประตูเมืองยังไม่เข้าไปก็ชิงถามเรื่องนี้เกรงว่าผิดท่าแล้วยามนั้นกัดฟันแล้วกล่าวว่าเรียนใต้เท้าจงตูก่อนหน้านี้ชนเผ่าตาต้าเคยรุกรานชายแดนเราคิดยึดเมืองไคหยวนจริงเสี่ยสินยิ้มเล็กน้อยแล้วถามขึ้นว่าตามคำกราบทูลเซินตูซือผู้บัญชาการแซ่เซิน ตั้งทัพไม่เคลื่อนไหวปิดประตูไม่ต่อสู้ใช่มีเรื่องเช่นนี้หรือไม่เซินยงใจสั่นสะท้านทบทวนในใจ ตามคำกราบทูล เป็นผู้ใดรายงานลับถึงราชสำนัก ใช่แล้วคงเป็นเธอม่อเออ เราสมควรฟันเจ้าผู้นี้ทิ้งในดาบเดียวจึงถูกต้อง มันถลึงตามองเธอม่อเอออย่างอาฆาตแค้น แต่มิอาจไม่ตอบคำถามของเสี่ยสินได้แต่กัดฟันกล่าวขึ้นว่า เรียนใต้เท้าจงตูผู้น้อยไม่ใช่ไม่ยกทัพออกไปด้วยจิตขลาดเขลา แต่เนื่องด้วยเส้นทางยาวไกล ชาวตาต้าเพียงปล้นชิงทรัพย์สินชาวบ้านแล้วจากไป ผู้น้อยไม่ทันยกกำลังออกไปพวกมันก็ชิงล่าถอย นี่คงมีคนกล่าวให้ร้ายผู้น้อยขอให้ไต่เท้าจงตูโปรดไต่สวนให้กระจ่าง มันไม่ทันกล่าวจบเธอม่อเออก็ขุนแค้นแทบอกระเบิดโถมออกไปหลายก้าว องครักษ์ของเสี่ยสินชิงขวางทวนสกัดขัดขวางไว้เธอม่อเออขวาจับคันทวนไว้ร้องว่า มันพูดปดไต่เท้าจงตูจากเมืองเหลียวหยางถึงไคหยวนเพียงใช้เวลาเดินทาง4ชั่วยามทัพหน้าของชนเผ่าตาต้าเพิ่งมาถึงผู้น้อยก็ส่งคนมารายงานมัน หลังจากนั้นผู้น้อยก็สู้รบกับเผ่าตาต้า2 วัน 2 คืนต่อมามีกำลังน้อยกว่า มิอาจไม่ถอยร่นกลับมาเฝ้าเมืองไคหยวน ต้านทานการตีเมืองของชนเผ่าตาต้าอีก1 วัน ระหว่างนั้นเราส่งสารขอความช่วยเหลือรวม8 ฉบับหากเซินยงยอมยกกำลังออกมาต่อให้คืบคลานก็สมควรคืบคลานมาถึงแล้วเอ่ยถึงตอนนี้หลั่งน้ำตานองหน้ากล่าวอีกว่าเนื่องเพราะเซินยงไม่กล้ายกกำลังมาละแวกเมืองไคหยวนจึงถูกข่มเหงทำร้ายหมู่บ้านต่างๆถูกปล้นชิงชาวบ้านถูกฆ่ากุมไป1,000 กว่าคนบุตรเขยเราเฝ้าเส้นทางป่าหูเต้าต่อสู้จนตายน่าสมเพชบุตรีเราก็ถูกชนเผ่าตาต้าจุดกล้าไปนางความจริงตั้งครรภ์อุ้มท้องของหลานเราไว้ เส้นทางป่าหูเต้าคืออำเภอฝ่าคูเซียนขึ้นตรงต่อฐานที่มั่นสันว่านเว่ยเป็นเส้นทางแรกที่ชนเผ่าตาต้ารุกล้ำเข้ามาเสี่ยสินเหลือบมองเซินยงแวบหนึ่งเซินยงหน้าบัดเดียวเขียวคล้ำบัดเดียวแดงกล่ำโต้เถียงไปว่า ไถ่เท้าจงตู่โปรดพิจารณาเผยอีซื่อเถอม่อเออ รักษาพื้นที่ไม่สำเร็จเพื่อผลักความรับผิดชอบจึงประโคมโอขุมกำลังข้าศึกชาวนีเจินเหล่านี้รู้จักแต่เรียกร้องต่อราชสำนักหามีผลงานใดขอใต้เท้าจงตูอย่าได้หลงเชื่อ ขณะเตรียมการต้อนรับจงตูแดนเหลียวตงเซินยงอ้างว่าเธอม่อเออมีภารกิจทางทหาร ให้มันส่งผู้ช่วยมาต้อนรับแทนแต่เธอโม่เออฟังว่าราชสำนักส่งขุนนางใหญ่มาก็ยืนกรานมาต้านรับด้วยตนเอง ตอนนี้กลับเกิดพิรุธจริงๆชนเผ่าตาต้าบุกปล้นเมืองไคหยวน3 วันปล้นฆ่าเผาทำลายบ้านเรือนราษฎรนับไม่ถ้วนแต่เซินยงไม่ส่งกำลังทหารออกไปแม้สักคนเดียวเรื่องนี้หากสืบสาวต่อไปก็สุดที่จะโต้แย้งได้เซินยงได้แต่ยกอ้างเรื่องของชนชาติออกมา ในความคิดของมันกัวกงแหย่ท่านนี้มาตรวจราชการที่แดนเหลียวตงคงรั้งอยู่ไม่นานหากคิดสร้างผลงานต้องพึ่งพาตนเองอีกมากส่วนเธอม่อเออเป็นชาวนีเจิน ครั้งกระโน้นต้าหมิงดำเนินนโยบายเชื่อมสัมพันธ์กับแว่นแคว้นในความอารักขา จึงสั่งให้ชนกลุ่มน้อยเข้าร่วม หนึ่งในจำนวนนั้นคือชนเผ่านีเจิน ทางการจะจัดสรรบ้านช่องให้เสบียงอาหารภาชนะเครื่องใช้ตลอดจนวัวและม้าพาหนะให้ แต่เบื้องบนวางนโยบายไว้เบื้องล่างกลับปฏิบัติอีกแบบหนึ่งชาวหมิงแดนเหลียวตงยังเหยียดผิวต่อชาวนีเจินยิ่งกว่าคนผิวขาวปฏิบัติต่อคนผิวดำเนื่องด้วยชาวหมิงมีตำแหน่งเป็นผู้ปกครองแดนเหลียวตง แม้แต่หัวหน้าชนเผ่านีเจิน ที่ยอมอ่อนน้อมได้รับแต่งตั้งเป็นขุนนางยังตั้งข้อรังเกียจยึดถือเป็นเช่นข้าทาสเซินยงไม่สามารถแก้ข้อกล่าวหาของตัวเองได้แต่เอ่ยถึงเรื่องชนชาติหวังว่าเสี่ยสินจะปกป้องตนเอง เธอม่อเออพอฟัง ถึงกับขุ่นแค้นจนแทบกระอักโลหิตออกมาเสี่ยสินกลับยิ้มออกมาแล้วกล่าวว่า เซินยงผู้ที่ฟ้องร้องท่านก็เป็นชาวฮั่นดุจเดียวกับท่าน เซินยงงงงันวูบ ถึงกับถามโพล่งว่า มันเป็นผู้ใด เสี่ยสินหน้าเคร่งเครียดลงแล้วกล่าวว่าท่านวางใจพวกเราต้องมีวันพิสูจน์ยืนยันกันพวกเราควบคุมตัวเซินยงไว้เซินยงแตกตื่นตะลึงลานคิดไม่ถึงว่าเสี่ยสินพอมาถึงเรื่องแรกที่กระทำคือฆ่ากลุ่มผู้บัญชาการแดนเหลียวตงเช่นมันไว้ ยังไม่ทันต่อสู้ขัดขืนนักรบในชุดเกราะหลายนายก็ฮือเข้ามาจับมัดพันธนาการไว้เซินยงส่งเสียงร้องประท้วงก็ถูกผู้คนใช้ผ้าเช็ดโต๊ะสีดำคล้ำผืนหนึ่งยัดปิดปากไว้เหล่าแม่ทัพเห็นใต้เท้าจงตู แสดงอำนาจเช่นนี้ล้วนตกตะลึงพลึงเพลิดเธอม่อเอ๋อต้องคุกเข่าโขกศีรษะกล่าวขอบคุณไม่ขาดปากซึ่งความจริงวันนี้มันมาเพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษ แต่ที่ผ่านมาถูกผู้คนดูถูกเหยียดหยามไม่คิดหวังว่าจะโค่นผู้บัญชาการแดนเหลียวตงที่ครองอำนาจมานานผู้นี้ลง เพียงคิดระบายความคับแค้นในอกเท่านั้น คิดไม่ถึงว่าฝูกัวกงพอมาถึงเรื่องแรกที่กระทำคือจับกุมตัวเซินยงไว้สร้างความสำนึกบุญคุณแก่เธอม่อเออยิ่ง